สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาของรายการ IT Presentation นี่คือรายการที่สอนการใช้งาน Microsoft PowerPoint นะครับ เพื่อการนำเสนออย่างได้ผล โดยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
เราใช้คอมพิวเตอร์ เราใช้โน้ตบุ๊กอินเทอร์เน็ตต่างๆ แน่นอนว่าปัจจุบันนี้โปรแกรมการนำเสนอบนหน้าจอนะที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกก็คือ Microsoft PowerPoint นั่นเอง และเรากำลังพูดถึง Microsoft PowerPoint 2010 ด้วยนะครับ
ครับ
ดำเนินการสอนโดยผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
และผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
จัดรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ หรือ ETV นั่นเองนี่ก็เจอเป็นประจำนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ตอนที่ 10 ละ
มา10 ตอนละ
เผลอพุทธพรวดเดียว 10 ตอน
โอ้โห
พี่หลาม ผมเห็นพี่หลามเนี่ยสอนมา
ฮะ
9 ตอนละ
ฮะ
ตอนนี้สาธิตหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
สาธิตในที่นี้ก็คือผมมีภาพนะครับ นี่ผมเพิ่งกลับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมใน SD card ของผมเนี่ย memory หน่วยความจำเนี่ย ผมบันทึกภาพมาเป็นพันๆรูปเลย
ฮะ แล้วไงครับ
ผมจะต้องนำเสนอทางสปอนเซอร์ของผมว่าผมได้จัดทริปพาทุกคนไปสนุกสนานที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างเต็มที่ ครับ ผมจะให้พี่หลามช่วยทำ
อ๋อก็เลยอยาก
PowerPoint ให้หน่อยครับ
ทำ PowerPoint
ครับผม
เอ๊ะ อย่างนี้แถวบ้านเรียกหลอกใช้นะฮะ
<laughs> สาธิตครับ ให้ท่านผู้ชมได้รู้ครับ
อ๋อ สาธิตเลยครับ
นี่วิทยาทานนะฮะเนี่ย
สาธิตเดี๋ยวผมพากบอลให้ได้สาธิตกีกุล
เฮ้ยเอามาลองดูกันเลยนะครับ
ลองดูนะครับเสียบ
เราจะ import ภาพนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบในการทำ PowerPoint นะครับเข้าไปนะฮะ
ครับ เสียบพัวเข้าไป
ซึ่ง แน่นอนว่าปกติแล้วโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยที่เราได้ดูกันในหลาย
ครับ
ๆ ตอนเนี่ย มันต้องการ template หรือต้องการภาพพื้นหลังที่เหมือนกันในแต่ละหน้า
นี่ นะฮะ
นะครับไปดูกันเลยครับ
นะครับ ผมก็ทำการ Copy ภาพที่คุณหนุ่ยใส่มาใน หน่วยความจำนะครับ
ครับ
ใส่เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากหน้าแรกเลยครับ
ครับ
สไลด์คุณหนุ่ยอยากตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะ
เอาสีนี้เลยนะฮะ
เอาสีนี้เลยครับ สวยดีครับ
ผมอยากตั้งชื่อ Presentation ว่าทริปตะลุยกับหนุ่ยพงศ์สุข
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ผมพิมพ์เลยนี่นะ ผมพิมพ์เองเลยนะฮะ
โอ้ยกแค่อยู่ครับ
ยกแค่อยู่แล้วฮะ
ครับผม
ยกแค่ก็
ฮะ
เดี๋ยวนะฮะนี่ฮะทริปตะลุยนะครับทริปตะลุย
นั่นแหละครับ ฮะ
ทริปตะลุยกับนุ้ยพงสุข นี่พิมพ์เลยฟับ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 นี่
ฟ้ามานะฮะนี่นะฮะอันนี้
เป็นไงสวยงามไหม ตอนที่หนึ่งไม่ต้องนี่
ไม่ต้องทิ้งไปนะฮะ
ใช้คำว่านี่เลย ญี่ปุ่น ตะลุยญี่ปุ่น
ผิดภาษาครับ
ผิดภาษาอีก ตะลุยญี่ปุ่น
ครับ
ตะลุย ประเทศอ่ะณประเทศญี่ปุ่นแล้วกันตะลุยซ้ำณ ประเทศ ญี่ปุ่นนะฮะ
โอ้โหตรงสื่อเล็กจะเกินนะครับเดี๋ยวเราใส่ขยายใหญ่หน่อยชาร์ปนะครับนี่นะครับเอาสักเท่านี้แล้วกัน
ขยายสิขยาย นี่ วันนี้ดูการทำไปเลยเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันสวยหรือเปล่ามันดูดีหรือยัง
ฮะ
พี่หลามหัวข้ออะไรจะตวงสอนเล็กขนาดนี้ขยายหน่อย
นั่นน่ะสินี่ครับเดี๋ยวครับสักครู่ครับ
ทำให้มันใหญ่โตอลังการขึ้นมาเลย
นะฮะโอ้โห
ใหญ่ไม่พอใหญ่ไม่พอ
มันต้องขยายด้านข้างไปครับ
นี่
ฟับนี่นะฮะ
นี่เป็นไงเอาสองบรรทัดก็ได้ไม่มีใครว่า ให้มันใหญ่โตมโหระทึกดีกว่าเลือกฟอนต์อะไรให้มันสวยงาม
ได้ครับ
นี่ใส่เข้าไปนี่
ครับผม
50ไปเลยใส่ตัวหนาด้วยหนาเลยตัวหนาด้วย
60 แล้ว60 แล้ว ตัวหนาแล้วนี่หนานี่ลากปากเลยนี่
หัวนี่ เอาฟอนต์สวยๆหน่อยฟอนต์นี้ไม่สวยเลย
นี่ ฟอนต์อะไรครับ
เอาฟอนต์ให้มันสวยๆอ่ะ
อะไรล่ะ
ก็เลือกสิลงมานี่นะครับ
เอาสิ
ลงมา
เลือกสิ
มีตั้งเยอะแยะแม่หวงฟอนต์เหลือเกิน
ยังไงครับอันไหนล่ะครับ ต้องลองดูทีละอันต้องไล่ดูครับ
นี่ โอ้โหมีเป็นพันอันไม่เงกเลยเหรอครับงี้
ครับผมก็แล้วแต่ชอบครับอันนี้นะฮะ
เอา นี่ ผมดูนี่ให้ผมให้ดู
บางอันมันไม่มีภาษาไทยนะฮะ
นี่ดูนี่ นี่ โอ้โห
นี่นะฮะ
เฮ้ยเชียเฮ้ยไปครับทาโฮมานี่มันเป็นฟอนต์แบบเหมือนเครื่องไม่มีฟอนต์อะไรแล้วเขาก็เลยมาใช้ฟอนต์นี้
ฮะ
เอาหล่อๆเท่ๆนี่ผมให้ดู
ครับ
แนะนำให้รู้จักกับนี่ฮะ MS b o v i l i a
ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่เวลารายการนานใช่ไหมมีเวลาใช่ไหม
ฮะ
มีเวลารออาหารใช่ไหม
มีไม่มากครับมีไม่มากครับ
เอาเหรอฮะ
จะรอฟอนต์อย่างเดียวคงไม่ไหวเหมือนกันครับ
<laughs>
นะครับช่วยกรุณาเลือกและพึงพอใจโดยเร็วหน่อยครับ
นี่เจอแล้ว โบวิเลีย UPC นี่
สวยตรงไหนครับ นะฮะ
หล่อยัง ไม่หล่อเท่าไหร่
ครับผมพอประมาณนะเอาประมาณ
นี่อย่างนี้ก็ได้
ยังไงยังไงยังไง
นี่เคาะมาเคาะมา
ยังไงยังไง
นี่ทิปตะลุยนี่แล้วก็กับหนุ่ยพงสุขนี่
ยังไง นี่
อันนี้ใส่เคาะนี่ปึ๊บสุด
นี่เห็นไหมครับเวลาเราจัดหน้าเองเนี่ยครับ
ครับ
เราจะพบกับอุปสรรคแบบนี้ครับ
ใช่แล้วทำยังไงดีพี่หลาม
ต้องใช้ดีไซน์ครับ
พี่หลามลองสิ
ครับผม กดดีไซน์ครับ
ครับ ปรับเลยพัวเป็นไง
สักครู่ครับ
<laughs> ลองสิฮะ นี่
เดี๋ยวนะฮะ อันนี้มันเกินอันนี้มันกระเด้งไปแล้ว
ครับเวลารายการเยอะใช่ไหมฮะเนี่ย
นี่ฮะ
เลย
ผมว่าเราย้ายอันนี้มาตรงนี้ดีกว่านี่
มาดีไซน์ล้างผ่านกันอยู่ตรงนี้นี่ปรับงี้ก็ได้สวยงาม
เราตรงนี้ดีกว่านี่ เราอยู่ข้างบนนี้ดีกว่านะครับ
โอ้ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะเลย
นะครับ
นี่
ปึ๊บนี่ทริปตะลุยหน่วยพงสุขนี่นะฮะ
ณประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นนี้เอาไงดีครับเอาเล็ก
ก็ไปวางเลยวางใต้ๆกันเลย
นะฮะ
นี่
เอาใหญ่นิดนึงนะฮะ
เสร็จปุ๊บยังไง นี่
นี่นะฮะ
ไปวางใช่ไหมฮะ
ครับผมฟ้าบเลื่อนขึ้นมา
Presentation ที่ดีมันคงไม่ใช่แค่ template กับตัวหนังสือมั้งมันต้องมีรูปด้วย
ใส่รูปไหมครับ
ใส่รูปครับแน่นอน
ครับผมมาที่ insert ครับ
ครับ
เลือก picture ครับแล้วก็ไป directory ที่เราจะใส่
รูป
รูปเอาไว้นะครับเมื่อกี้ผมก๊อปเอาไว้ที่ desktop นะฮะแล้วก็นี่ครับ
นี่
คุณหนุ่ยเลือกภาพเลยครับจะเอาภาพไหนดีครับ
เปิดโฟลเดอร์เลยนี่ ผมขอเลือกภาพเปิดทริปเลยดีกว่านี่มันมีภาพเปิดทริปอยู่นี่ทุกคน
นี่ครับ
ฟาบภาพมา5 4 3 2 โอ้โหนี่
นี่นะฮะ
หนุกหนานเลย
ครับผม
แล้วก็วางเข้าไป
ฟับนี่ครับ
โอ้นี่สวยงามเพราะว่ามีกรอบมารองรับอยู่พอดี
ครับผม
เราทำให้ภาพมันดูมีมิติขึ้นได้ไหมฮะเราใส่ขอบภาพทำให้ภาพดูมีสีสันของขอบ
ยังไงครับ นี่ครับใส่กรอบเข้าไปครับ
ขอบขาวไม่สวยเอาขอบอื่นได้ไหม
เอากรอบสีอะไรดีครับ
นี่ใส่ให้มัน
หรือว่าใส่เงาเล็กน้อย
ใส่เป็นเงาดีกว่านี่ใส่เป็นเงาดีกว่านี่
นี่ Picture Style นะครับมีให้เลือกเยอะเลยหรือจะเอาเป็นกลมๆครับ
เลือกเลยลองดูกลมๆก็ได้
นี่เป็นนูนๆครับนี่
ประมาณนี้ไป
เห็นไหม
สวยยัง
ใช้ได้แล้วครับ
พอได้แล้วไงต่อครับ
ครับผมกด New Slide ครับ
พวบหน้าถัดไป
ฟึบนี่หน้าถัดไปนี่
ลุยเลยพี่หลาม
ครับผมวันแรกไปไหนครับ
วันแรกผมไปฟูจิคิวเป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น
พิมพ์
อยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิ
ครับผม
ฟูจิคิว
ฮะ
พิมพ์เลย ฟูจิภาษาอังกฤษ
ฮะ
ฟูจิคิวนี่ฟูจิคิวไฮแลนด์
นี่
นี่
ครับผม
ใกล้แมวฟูจิ
นี่ใส่รูปหน่อยนะฮะจริงๆใน Dialog Box อัตโนมัติเนี่ย template หรือว่าใน Layout อัตโนมัตินะครับ
ครับ
มีเครื่องมือที่จำเป็นให้ไว้ให้ใส่อยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะอยากใส่รูปเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ครับ
คลิกเลย
เห็นไหมครับกด insert รูป ไม่ต้องไปที่เมนูเห็นไหมครับ ง่ายขึ้นนะครับ
เลือกรูปเลย
คุณหน่อยเอารูปไหนดีฟูจิคิวอันไหนเป็นสัญลักษณ์ของฟูจิคิว
นี่ ฟูจิคิวนี่ต้องดูที่ความเป็นเครื่องเล่นสวนสนุก
ครับ
ใหญ่ยักษ์อลังการนี่ฟูจิคิว
นี่ โอ้โหช็อตนี้เลยนะฮะ
ชบนี่ฟูจิคิว
สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่
roller coaster ขนาดใหญ่ชื่อว่าฟูจิยาม่า
ขยายรูปให้ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็วางเข้าไปนี่นะครับ
นี่ พี่หลาผมไม่อยากมีพื้นขาวข้างหลังอ่ะผมอยากให้เป็นพื้นเขียวเหมือนอันแรกอ่ะผมต้องทำไงอ่ะ
ฮะ พื้นเขียวหมดเลยเหรอครับ พื้นเขียวหมดเลยเราต้องเปลี่ยน background อันแรกครับเราต้องย้อนกลับไปนะฮะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูว่า
นี่ อันนี้แหละครับเราก็เอาพื้นขาวออกไง
อันนี้มันเป็นหน้าที่สองที่เขาสร้างมาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นขาวให้มาครับ
นี่
โดยที่เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
เราเปลี่ยนยังไงได้บ้าง
เราต้องเลือกเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ปรับใหม่เลย
เดี๋ยวนะ ผมเข้าไปดูใน property ของธีม
ครับ มั่นใจนะครับว่ารายการเวลามีเยอะอะ
ฮะ
เราจะเลือกอีกประมาณอีกสักกี่สิบนาทีดีฮะ
เอาพื้นขาวออกไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นธีมมาตรฐานเอาออกไม่ได้ครับผม
อ๋ออ่ะงั้นอันนี้ก็ได้อ่ะ
ครับผม
โอเคงั้นเรา
ใส่กรอบ
ทำให้ Fuji Q มันสีไฮไลท์สวยขึ้นมาหน่อย
จะแต่งสีของภาพ
Fuji Q ไหมหมายความว่าตัวอักษร Fuji Q
Fuji Q จะเปลี่ยนสีตัวหนังสือ
เราโบก่อนเราโบก่อน
โบอะไรครับ
โบนี่เลย ใส่ให้มันหนาหน่อยฟาบนี่นะครับ
โบนี่ครับ
มันจะได้สวยหน่อย
ไงต่อครับ
นี่ ใส่เอฟเฟกต์กันมานิดนึงดีไหมฮะ
โอเคไหมฮะ เอฟเฟกได้ครับ นี่มาที่โหมดของแอนิเมชันเลยครับ
ครับ
ฮะอยากให้ Fuji Q มาไงครับ fly in อย่างนี้ หรือว่า float in ลอยมานิ่มๆสังเกตตัวเลขไหมครับ
ลอยมันนิ่มๆครับครับผม
เราเลือก ลำดับขั้นของเอฟเฟกหรือแอนิเมชันในแต่ละหน้าได้ด้วย
อืม ครับครับ
สมมุติว่าเราอยากให้หน้านี้เริ่มที่หน้าเปล่าๆ แล้วมีตัวหนังสือมาก่อนแล้วรูปภาพค่อยตามมาทีหลัง
ครับ อืม
เราต้องตั้งแอนิเมชันหรือว่าเอฟเฟกของตัวหนังสือให้เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
แล้วรูปเป็นอันดับสองสมมติอันนี้
อ่า
float มาก่อนใช่ไหมฮะ
ฮะ
เสร็จแล้วเราไปคลิกที่รูปครับ
อ่า
แล้วเราก็ใส่เอฟเฟกให้กับรูปอีกทีหนึ่ง
ขอ fade ขอ fade อันนี้ขอ fade มา
ขอเป็น fade fade มาอย่างนี้นะฮะ
Fade มา
ฟับนี่ fade แล้วตั้งเวลา
นี่
fade ให้ช้าหน่อย นะฮะเอาสัก3วิ
ขยายรูปนิดนึง
นะครับ preview นิดนึงดูว่า fade มาเป็นยังไงนี่ครับอย่างนี้นะครั่บ
นี ขยายรูปหน่อยได้ไหมฮะให้รูปมันใหญ่โตนิดนึง
ทีนี้ตัวสัดส่วนของรูปอาจจะ ไม่ตรงกับตัวที่หน้าจอใช่ไหมฮะขนาดของหน้าจอ
ฮะ
เราก็ต้องมาที่เดี๋ยวนะฮะผมดูที่ดีไซน์ดูเครื่องมือนิดนึง ผมหาเครื่องมือก่อนฟ้าบเพื่อที่จะปรับขนาดของรูปนะฮะ
ครับ
ผมคลิกเลือกเครื่องมือ tools ขึ้นมาได้ไหม
นี่
ไม่ได้
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะฮะ หาเครื่องมือก่อนนะครับ
นี่เป็นผมนี่ผมจับขยายเองเลยนะฮะไม่ต้องงอเครื่องมือก็ได้
ครับผม ผมจะขยายโดยที่ไม่ให้มันเสียสัดส่วนด้วยครับนี่ครับอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ครับเพื่อให้มันเข้ากับ ขนาดของหน้าสไลด์เรา
เป็นอย่างนั้นเลยเอางั้นนะฮะ
นี่อย่างนี้ครับดีกว่าครับ
ดูสวยงามกว่า
นี่นะ ฮะ
ลอง play ดูสิ
มาที่หน้าสไลด์
slide show เล่นตั้งแต่ beginning
ฟับ
ฟับเปิดมาเลยหน้าหนึ่งแฟบ่นี่
ชึบหนึ ง
คอร์สหนึ่งที่
ครับ
ฟรับนี
นี่่เห็นไหมฮะ
and flap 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 ประมาณนี้
นี่นะครับ
ภูมิใจแล้วเหรอแค่นี้
อ้าวอยากได้อะไรอีกครับ
ใส่อีกได้ไหมใส่อีกครับ
ไม่มีปัญหาครับ
เมื่อกี้นี่ผมดูผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนจากหน้าหนึ่งไปหน้าสองมันน่าจะมี transition
ได้ครับ
ลอง transition หน่อย
มาที่แท็บ transition เลยครับ
ครับ
อยากได้ transition แบบไหนเราลองคลิกเลือกดูนะครับ
นี่มาเลย
fade ครับ
นี่เอา
จากหน้าหนึ่งไปหน้าสอง
fade ไม่สวยผมขอ wipe เข้ามาดีกว่า wipe นี่ wipe แวบ
wipe นะครับ นี่นะครับ wipe อย่างนี้นะครับ
นี่นะครับลองกลับไปดูลองกลับไปดู
ครับผม
ฉะนั้นหน้าหนึ่งมันจะ preview ใหม่
นี่นะฮะ
ลองดูที่ slide show
ฟับ
แล้วไปที่ begin พร้อม ฟรับเปิดมาฟรับ
พิง หัวข้อมาฟับ
มาฟรับนี่
ฟึบ
อะจืดจืดจืด่
ฟึบนี นะฮะ
รู้แล้วต้องแก้ตรงไหนกลับไปที่หน้าแรก
เชิญครับ
คำว่าหน้าประเทศญี่ปุ่นมันน่าจะมาทีหลังครับ
ถูกครับ
มันไม่ได้น่าจะมาก่อนครับนี่ครับฉะนั้นเราก็เลือก
ฮะ
คำว่าณประเทศญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมดูที่แอนิเมชันของตัวนี้
เอาณประเทศญี่ปุ่นเหรอครับพี่หลาม
ไม่ฮะอันนี้มันเป็นอันดับหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องทำให้มันเป็นอันดับสอง
อันดับหนึ่ง อันดับสองเลยครับ
ครับผม
นี่เลือกเลยฮะ
จะให้มัน float เข้ามาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องลอยเข้ามาดีกว่ามันจะดูงดงามกว่านี่
นี่ครับ ครับผมเนี่ยเห็นไหมต้องอันดับหนึ่งอันดับสองเรียงก่อนหลังสำคัญนะครับ
ครับผม
อยากจะทำอันนี้เลยแล้วไปคลิกที่นี่เลยแล้วไปตั้ง transition เลยมันกลายเป็นเลขหนึ่งมันมาก่อน ถึงตอนนั้นคุณงงคุณจะแก้ไม่ได้
อ๋อ งั้นเอาฟูจิคิวค่อยมาเป็นอันดับ3 นี่
อันดับสามอันดับสามนี่ fly เข้ามาไหม
บินเข้ามาเลย
อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเพิ่ม
ได้ นี่
transition นิดนึงเร็วไปนะครับ
นี่ เสร็จปุ๊บ
นะฮะ preview ฟับนี่นะครับ
นี่นะฮะ
ฟึบฟึบ ฟึบอย่างนี้
โอ้นี่ครับดูมีลีลาขึ้นแล้ว
โอเค
ไปกันที่สไลด์
อย่าลืม save
หน้าที่3
ทุกครั้งที่ทำอย่าลืม save
อ๋อ
นะฮะกด save ด้วยนะฮะ
ไม่งั้นทุกอย่างที่ทำมาจะไร้บอยนะครับ
ถูกครับ
ถ้าคุณไม่ save ไว้
ไปดู slide show เต็มๆอีกทีนะฮะดูไหมฮะ
มาฟรับ
เคาะเลยครับ
นี่ฟรับ
ฟัง
ดึงพอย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 
นี่
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ sound effect นะฮะเป็นเสียงจากปากเราเอง
ฮะ ใช่
นี่วันที่1ไปฟูจิคิวไฮแลนด์ มีอะไรที่น่าสนใจในฟูจิคิวไฮแลนด์ไปดูกันเลยหน้าต่อไปหน้าที่ 3 นี่
New slide
new slide มา
เอาเลยครับ
เราใส่รูปต่อไปเลย
ครับ
เอาเป็นว่าผมจะเข้าไปที่เครื่องเล่นแต่ละเครื่อง
จะใส่รูปแล้วนะครับ
เครื่องแรกชื่อฟูจิยาม่า ฟูจิยาม่าเลือกภาพฟูจิยาม่า
เลือกรูปมา
นี่ฟูจิยาม่าคือตัวนี้ครับ เป็นสวนสนุกเป็น roller coaster ที่เคยได้รับ ฉายาว่าสูง และเร็วที่สุดในโลก
นี่รูป
นี่เลือกภาพมาฟาบนี่ฟูจิยาม่า
นี่มีหลายๆ รูปอยู่ในหน้านึงก็ได้นะครับคุณหนุ่ย
นี่แหละครับงั้นขอรูปนี้ไว้มุมหนึ่งและผมขอตัวที่เป็นภาพของราง
ฮะ
เครื่องเล่น roller coaster ฟูจิยาม่านี่ครับ เลือกเลยเอาเป็นภาพนี้นี่ภาพนี้ฟ้าบเมื่อกี้นี้ ฟูจิยาม่านี่ด้านนี้
นี่
นี่ดูครับ ฟาบโอ้โหรางอะไรจะสูงขนาดนี้
ฟับนี่ ฮะ
นี่ฮะเราทำไงฮะเราก็วางไว้ข้าง
นี่ครับแต่ละรูปอาจจะไม่ต้องเท่ากันก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วหลักการของงานนำเสนอบน
ๆได้
PowerPoint เนี่ย
ครับ
ถ้ารูปเท่ากันไปหมดเลยเนี่ยมันจะดูไม่สวยครับ
มันแย่งกัน
ครับผม
ผมขออีกตัวหนึ่งขอเป็นตัวรางตัวเครื่อง
ฮะ
ตัวรถที่ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ขึ้นไปเล่นน่ะ
ฮะ
นี่มันจะมีรถที่ขึ้นไปเล่นด้วยตัวรถ
ตัวรถนะฮะ ครับ
นี่ตัวรถ
ไหนแล้วรถ
นี่แฟบหนึ่งเลือกฟ้าบ นี่ตัวรถอยู่นี่ตัวรถนี่เจอแล้วนี่ ฟรับใส่เข้าไปนี
โอ้โหก่ระโดดเกาะอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ วางลงไป เป็นยังไงฮะ
จะได้ไซส์ไหนครับ
เนี่ยประมาณไซส์นี้นะครับ นี่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมปรับแต่งให้นะครับ
แล้วผมก็ใส่ว่า ใส่หัวข้อนิดนึง
ฟับ
นี่ผมก็ใส่ว่าอะไร
เชิญครับ
ฟูจิยาม่า
ภาษาไทยอยู่
ภาษาไทยอยู่นะฮะฟับฟูจิ ยาม่านี่ roller coaster roller coaster coaster นี่เลยฟับ เป็นไง ผมเขียนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับ
นี่เช็คอักขระก่อน
มีครับ
ลองเคาะคำ
มีตัว blink ขึ้นมาเขียนว่าต้องมีขีดครับ roller ขีด coaster นี่อย่างนี้นะฮะ
ใน PowerPoint นะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษนี่เด็กที่ตรวจสอบคำนี้ค่อนข้างดีมาก
ครับผม
นะครับ
ฟับออกมาเป็นอย่างนี้ ก็ใส่วัตถุจะใส่ transition หรือจะใส่ animation ให้กับวัตถุก็เลือกแต่
พี่หลามหน้าเนี้ยผมอยากเป็นแบบว่าแหวกเอาความรู้สึกของคนที่เขาเล่นเครื่องนี้ พอภาพทั้งหมดแสดงผลแล้ว แล้วให้แหวกออกมาเป็นอีกภาพหนึงอยู่พื้นหลังทำได้ไหมครับ
แหวกยังไงครับ
แหวกภาพทั้งหมดฟลืดออกมาแล้วกลายเป็นสไลด์หน้าที่4อะครับ
อ๋อได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เราต้องสร้างสไลด์หน้าที่ 4 ก่อนนะฮะ
โอเค ลุยเลย
ขึ้นมานะฮะครับผม แล้วไงต่อครับ
แล้วเราก็ใส่หน้าของ คนที่เราอยากจะให้ดูภาพ
ฮะ
ว่าหลังจากเขาเล่นเสร็จแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไร
นี่
นี่ คนที่ไปเล่นนี่โอ้โหมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ หลายคนเลยทีเดียวนี่ต้องดู
ครับ ใส่หน้าคนนี้เลย
หน้าน้องคนนี้
เอาเต็มๆเลยดีกว่านะฮะเอาเต็มๆแล้วไม่ต้องมี
นี่
title นะฮะ
นี่หลังจากเล่นไปแล้วครับนี่ครับเขามีหน้าตาอย่างนี้ครับ
ฮะ
นี่ครับขึ้นไปอยู่บน roller coaster ที่เคยได้รับ World Guinness Record
ครับ
บันทึกสถิติโลกไว้ว่าสูงและเร็วที่สุดในโลกนี่ครับ ขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยหลังจากเล่นเสร็จ
เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เราจะแหวกภาพออกมาเลย หลังจากภาพนี้
แหวกนะครับ
แหวกเลยฮะ
ใช้วิธีแหวกนะครับ เดี๋ยวผมหาเอฟเฟกต์แหวกก่อนนะครับ
ฮะ เจอไหมฮะ
นี่ครับ
แหวกเลย เปิดประตูเลย
ฮะ
ฟ้า
ว้าบอย่างนี้นะฮะ
ไหนลองดูซิ
นะฮะมันต้องทำที่หน้านี้ หรืออ๋อไม่ใช่ต้องทำที่หน้านี้
นี่ลองดู
เดี๋ยวผมกลับไปเป็น none ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่หน้านี้แล้วก็เลือกแหวกแทนนะครับ
นี่แหวกคือดอ
นี่นะ
นะฮะ
ฟับนี่นะฮะ
นี่ มา หน้านี้ต้องมี transition มาด้วย หน้านี้มาไง
อันนี้มาเอามายังไงครับ
มาแบบ wipe ก็ได้ นี่
ยังไง
อย่างนี้เลย
โอ้โห
โอเค งั้นลอง play ดู ลอง play ดู
นะฮะ
ลอง play ดู
โอเค
มาสิ ไปที่slide show
ฟับ
ฟรับฟรับ
เคาะเลยครับ
ฟรับทริปตะลุย
ชึบ
กับหนุ่ยพงสุขณประเทศญี่ปุ่น ฟรับ นี่ เสร็จปุ๊บ ฟรึงฟูจิคิวไฮแลนด์ ดินแดนของสนามเด็กเล่น เอ้ย สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุด
ฮะ <laughs> ถูกแล้วครับ
ในประเทศญี่ปุ่น
อ้าวนำเสนอเองงงเองครับ
ฟูจิยาม่า roller coaster โอ้โห
เย
หลังจากที่ขึ้นไปในตำแหน่งความสูงถึง
้
90 เมตรแล้ว
ฮะ
ผู้เล่นออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ฟรอง
ว้า
แบบนี้เลย
ครับผมเป็นไงสนุกสนาน
อันนี้ สนุกไหมฮะ ฮะ
ครับผม นี่แหละครับวิธีการทำ slide คือ เวลาเราทำ slide นะฮะเราต้องทำไปด้วยคิดไปด้วยแล้วว่าเราจะนำเสนอยังไง
ครับ เล่าเรื่องยังไง นี่คือจุดสำคัญเลยนี่
ซ้อมไปด้วยในตัว นะฮะแล้วสิ่งที่เราคิดออกก็คือเราจะวาง transition หรืออะไรต่อมีอะไรของมันเนี่ยให้มันได้พอดีกัน
ครับ ครับผมนี่นะ
นะครับ
ยังพอมีเวลาเหลือเพิ่มเติมไหมครับ
นี่
เหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาทีงั้นเราสรุปกันนิดหนึ่ง
ครับผม ได้ครับ
นะฮะ กระบวนการของการสร้าง Presentation ด้วย Microsoft Office
ครับ ครับ
2010นะหรือ PowerPoint 2010 เนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับผม เรื่องของเรื่องก็คืออันดับแรกเนี่ยถ้าเราทำ slide อย่างยกตัวอย่างเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ slide ที่เราทำ
อืม อืม
ถ้าเราทำ slide แบบทำไปคิดไป
อืม
จะสังเกตได้ว่าใช้เวลาทำนานมาก
ถูกต้อง
นะฮะ ต้องย้อนกลับไปที่ตอนที่2ที่เราบอกว่ากฎของการทำ slide เนี่ยที่ดีคืออะไรคือคุณต้องเตรียมงานไว้ก่อน
อืม อืม
ฮะอันดับแรกคือคุณต้องเลือกรูปก่อนคุณจะมาเลือกรูปในหน้าในโปรแกรม PowerPoint เลยเนี่ยก็ทำได้แต่ถามว่าเสียเวลาไหมเสียเวลา
อืม อ๋อ
นะฮะควรจะเลือกรูปก่อน
ที่พูด ที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือจะด่าผมใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ฮะผมยกตัวอย่าง
จะด่าผมใช่ไหมฮะว่าผม
เพราะว่าคนทุกคนนะครับคุณหนุ่ยไม่ว่าคุณหนุ่ยหรือผมหรือใครเนี่ย
ฮะ ครับ
เวลาเริ่มต้นทำสไลด์โชว์เนี่ยจะทำแบบนี้ทุกคน
อ๋อคิด
ไม่ว่าใครก็ช่าง
ทำไปด้วยคิดไปด้วย
ใช่เพราะไม่มีใครรู้ว่าการทำเตรียมข้อมูลก่อน แล้วมาทำทีหลังเนี่ย
อืม
มันเร็วกว่ามาก
อ
แล้วมันืได้สไลด์ที่ออกมาคุณภาพดีกว่าเพราะว่าเราใช้เวลากับมันน้อยเราก็จะมีเวลาตกแต่งกับมันมากขึ้น
ม อ๋อ เป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น
นะฮะส่วนใหญ่คนจะเป็นอย่างนี้แต่ที่ตอนต้นเนี่ยผมไม่ทักท้วงอะไรคุณหนุ่ยเลยแล้วผมปล่อยให้คุณหนุ่ยทำเลยแล้วผมก็ทำตามให้เพื่อที่จะได้มายกตัวอย่างและสรุปและวิเคราะห์ให้ในตอนท้ายนี้นี่เอง
อืม ใช่ครับ ผมยอมเป็นตัวอย่างที่แย่ๆนะครับ
นะฮะ
เพื่อให้
ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดไม่แย่ไม่แย่
เกิดการสอนในตอนท้าย
นะครับ
นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ในกรณีที่เราจะเอาไปทำที่อื่น
ฮะ
อันนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับ
Microsoft PowerPoint เนี่ย ปัจจุบัน 2010
ครับ
ถ้าเราจะเซฟไฟล์เก็บไว้และเอาไปเปิดใน Microsoft Office 2007 2003 รุ่นที่ต่ำกว่า
ฮะ ครับผม
มันต้องทำยังไงครับพี่หลาม
ถ้าเป็นไฟล์สำหรับ Office 2007 นะครับ
ฮะ
จะเป็นนามสกุล4ตัว
ฮะ
นะฮะ
.pptx
X นะฮะ
นะครับซึ่ง PowerPoint รุ่นใหม่จะไม่สามารถเปิดใน PowerPoint รุ่นเก่าได้ เพราะ
แบ่งรุ่นอย่างนี้นะครับ
ฮะ
รุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นเก่าคือ 2003 ลงไป
มันจะเป็นนามสกุล .ppt
3ตัว
3 ตัว
นะฮะพอ 2007 กับ 2010 เนี่ยจะเป็น4ตัวซึ่งเปิดกันได้ ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ แต่เอา
นะฮะ
2010 หรือ 2007 ย้อนไป 2003 ไม่ได้
ถูกต้อง
มันมีวิธีทำให้ได้ไหมครับ
นะฮะ ทำได้ครับก็คือ Save As ครับนะฮะ save เป็นไฟล์ชนิดต่างๆนะฮะ
ไปดูหน้าจอเลย ดูหน้าจอเลยครับ
เนี่ยฮะสมมุติว่าคุณทำงานเสร็จแล้วนะครับคุณเซฟออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุด pptx ใช่ไหมฮะ
Save as บันทึกไว้ที่ก้นอีกแล้วเหรอครับ
อีกแล้วครับ <laughs> ต้องย้อนกลับไปดูมุกนี้ในตอนที่7นะครับ
ครับ
<laughs> นะฮะ เราก็จะมาที่ตรงนี้ครับหน้าของการเซฟนะฮะ
ฮะ
เราจะเลือกชนิดของไฟล์ครับนี่
โอ้โห มีหลายชนิดมาก
เห็นไหมครับ ว่ามันมีเยอะมาก นะฮะถ้าเราอยากจะเลือกให้มันเป็น PowerPoint สำหรับ Win Office 9 9 97 จนถึง 2003
ครับ
ก็ต้องเลือกเป็นหัวข้อนี้
แต่มันมีตัวหนึ่งน่าสนใจ PowerPoint Show
ครับ ฮะ
ความหมายคือว่าถ้าคุณต้องการที่จะให้คนที่เขาไม่มี PowerPoint ไปเปิด สามารถที่จะเปิดได้ด้วย
ได้ด้วยสำหรับเครื่องที่ไม่มีโปรแกรม Microsoft Office เลย ก็ต้องเลือกเป็น PowerPoint Show
มันจะโชว์ให้แต่เราจะแก้ไขอะไรมันไม่ได้
ฮะ ถูกต้อง
ดูได้อย่างเดียวนะครับนี่นะฮะนามสกุลแต่ละอย่างก็จะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็ทำได้หลายรูปแบบเลย
ใช่ครับ รวมถึงไปยังโปรแกรมประเภท Open Source อย่าง Open Office ก็ทำได้เนี่ยเป็น Open Document Presentation ก็จะทำให้ไปเปิดโปรแกรมนั้นบนนั้นได้
เซฟเป็น Adobe PDF ยังได้เลย
ก็ทำได้ เห็นไหมฮะ
นี่นะฮะทำได้หลากหลายรูปแบบ
ครับผม
นะฮะก็ยังไงก็ลองศึกษากันดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ฮะเซฟเป็นรูปภาพเปล่าๆไปก็ได้ ในกรณีที่ง่ายที่สุด ถ้าคุณกลัวว่าสไลด์ของคุณเนี่ยจะมีปัญหากับเครื่องนู้นเครื่องนี้ วิธีที่ชัวร์ที่สุด คือไม่ว่าจะเป็น format ใด ระบบ OS แบบไหนก็ช่าง
ครับ
ต้องเปิดรูปภาพได้ คุณก็เซฟ present ของคุณหรือสไลด์ของคุณเนี่ยเป็นรูปภาพไปเลย
นี่นะครับทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ
จบเลย
ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
มือใหม่หัดใช้อินเทอร์เน็ตนี
ครับผม่
ไม่เกี่ยวข้องกับ PowerPoint นะฮะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่หัดใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
ฮะ
เรามีหนังสือให้ อันนี้
ฮะ
อัปเดตมาเมื่อปี 2011 เลยทีเดียว
นี่อัปเดตล่าสุด
รู้จักอินเทอร์เน็ตกับการเชื่อมต่อไปจนถึงความปลอดภัยในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับผม
Provision นะนำเสนอนะครับ ก็มาแจกกันใน
ฮะ
ETV ของเราด้วยนะครับนะสองเล่มด้วยกัน
ครับผม ฮะ
นะฮะเล่มนี้หนามากนะครับ ค่อนข้างหนา แล้วก็มูลค่าเล่มหนึ่ง199 บาท แถม CD นะครับที่ภายในจะบรรจุเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงลิงก์ก็คลิกลิงก์ใน CD แล้วก็ไปได้เลยไปหน้าเว็บนั้นได้เลยนะครับ
อย่างนั้นเลยทีเดียว พี่หลามมีคำถามว่าอะไรครับ
มีคำถามผมอยากจะถามความรู้รอบตัวเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตสักนิดหนึ่ง
ครับผม
อยากทราบว่าปัจจุบันนี้เว็บไซต์อันดับหนึ่งที่มีคนเข้ามากที่สุดในโลก คือเว็บไซต์อะไรครับ
แค่นั้นเองเหรอฮะ
ครับผม
ง่ายมากๆเลยนะฮะ
ง่ายไหมครับ
โอ้โห
อาจจะดูเหมือนง่าย เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจถึงเว็บไซต์ที่เคยเป็นอดีตแชมป์ทุกวันนี้เขาโดนโค่นแชมป์แล้วโดยอีกเจ้าหนึ่งที่แหมเป็นอะไรที่วัยรุ่นจี๊ดจ๊าดกันเหลือเกิน
อย่างนั้นเลยทีเดียวแม่นะฮะงั้นก็แปลว่าไม่ใช่
นะฮะ
Google สิ
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ใครจะตอบ Google ผิดนะครับ
นะฮะต่อเข้ามานะครับที่ itpresent@hotmail.com
ครับ
itpresent@hotmail.com นะครับอยากรู้คำตอบของคุณว่าเว็บไซต์อะไรคนเข้ามากที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ
ครับผม
มีสมาชิกกว่า500กว่าล้านคนแล้วทุกวันนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อจะใบ้อะไรกันเยอะแยะส่งมาแล้วกัน
นี่ <laughs> ฮะ
ส่วนท่านผู้ชมที่อยากจะติชมรายการนะครับใช้อีเมลเดียวกันนี้ได้นะครับรวมไปถึงการเขียนจดหมายนะฮะถ้าท่านอยากจะให้ข้อความของท่านถึงเราช้าลงนะครับท่านก็ส่งจดหมายมานะครับ
ครับผม
ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ
ครับ
0400นะอันนี้สำหรับในบางพื้นที่ที่ไม่สะดวกเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับยังไง
ฮะ
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาก็จะนำเสนอนะครับองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเป็นหลายรูปแบบเลยนะครับออกอากาศผ่านทาง
ครับ
satellite TV จานดาวเทียมนะครับ
ใช่แล้ว
ช่องทีวี NBT ก็มีรายการ Student Channel นะฮะแล้วก็ยังจะมี
นี่
แผ่น VCD ออกไปถึงบ้านท่านอีกส่งตรงกันไปเลยทีเดียว
โอ้โห หลายรูปแบบเลย
หลากหลายรูปแบบทำให้ท่านมีความรู้มากยิ่งขึ้นอย่างนี้ ติดตามได้ใน IT Presentation ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
Presentation ผมพี่หลามจิโกไอที
ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ ในชื่อตอนว่า
วิธีใส่กราฟและแผนภูมิครับ
ว้าว นี่เราทราบกันไปแล้วนะฮะว่าการใส่กราฟแผนภูมิเนี่ยสามารถทำได้บน PowerPoint ด้วย ถึงแม้มันจะเป็นความสามารถของ Excel
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่เป็นเจ้าของโปรแกรมเดียวกัน ก็ยืมความสามารถในการคำนวณกราฟแท่งหรือแผนภูมิเนี่ยจาก Excel แล้วก็มาแปะแมะไว้ได้ ติดตามต่อตอนหน้านะครับ ตอนที่
ครับ
11 เราจะได้มาทราบกันนะครับว่าการใส่แผนภูมิลงไปใน
ครับผม
PowerPoint และทำให้สีสันของการทำ Presentation ดีขึ้นเป็นอย่างไร ติดตามให้ได้นะครับ วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
Short click คลิกสั้นๆนะครับ เพื่อย่อใจความของความรู้ที่เกิดขึ้นใน IT Presentation ประจำตอนที่ 10 ในวันนี้ครับ
ครับผมตอนที่ 10 นี้นะครับเราได้แนะนำให้คุณลองทำ Presentation ด้วยตัวคุณเองเสร็จแล้วนะครับให้คุณย้อนกลับมาวิเคราะห์วิธีการทำของคุณตั้งแต่ต้นว่าคุณไปเสียเวลากับตรงไหนมากเกินไปหรือเปล่าคุณมีการเตรียมการหรือเตรียมตัวล่วงหน้าแค่ไหนเพื่อที่ให้สไลด์ของคุณนั้นออกมาสมบูรณ์แบบครับผม
นี่เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Presentation ที่ดีเกิดจากการเตรียมข้อมูลที่ดีด้วยนะครับ เตรียมรูป เตรียมภาพ เตรียม text ต่างๆ รวมถึงไฟล์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ หรือว่าคลิปเสียงนะครับ ก็จะทำให้คุณทำ Presentation ได้เร็วขึ้นด้วยนะฮะอ้าวติดตามต่อตอนหน้านะครับ เขาก็มีโปรแกรมนำเสนอ
มีครับ
ชื่อ Keynote
Keynote ตัวนี้ก็ก่อนหน้านี้ตอนยุคสมัยของ Office 2007 เนี่ย
ฮะ
Keynote ออกมาเนี่ยความสามารถเหนือกว่า Office 2007 เยอะฮะ
Microsoft PowerPoint เนี่ยเป็นเจ้าของด้วยกันกับ Microsoft Excel เพราะฉะนั้นเขาก็ไปดึงความสามารถ Excel มา
ดีไม่ตอบว่าเป็นเจ้าของเดียวกับโทนาฟด้วย
ไม่ใช่คนละอันกัน
นะครับ <laughs> นะ
นะฉะนั้นเนี่ยการใส่ข้อมูลเชิงสถิตินะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมบอกคนใช้
ฮะ
Windows ทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ถ้าเรารู้เปอร์เซ็นต์ที่แน่นอน เช่น 82% เราใส่เข้าไป มีคนใช้ Macintosh อยู่ 9% เราก็ใส่เข้าไป
ครับ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
เราต้องมาที่เมนูที่ชื่อว่า Master View ตรงนี้ครับ กดเลยครับ
หัว
Slide Master
ก็คือหน้าแรกของหน้าแรกอีกที
ฮะหน้าแรกของ Master อีกทีหนึ่ง ฮะถ้าเข้ามาดูตรงนี้นะครับจะเห็นแผนภูมิเลยว่ามันมี
อ๋อ